สวัสดีครับ นะครับ วันนี้เรามาพบกันกับเรื่องเครื่องหมายแปลงเสียง นะครับ เครื่องหมายแปลงเสียงนะครับ เครื่องหมายแปลงเสียง อ่ะเรามาดูกันครับว่าเครื่องหมายแปลงเสียงคืออะไร เครื่องหมายแปลงเสียงก็คือสัญลักษณ์ทางดนตรีสากลชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้กำกับกับโน้ตสากลในบรรทัดห้าเส้นเนี่ยแหละนะครับ เพื่อให้โน้ตที่ถูกเครื่องหมายแปลงเสียงในกำกับนะครับ มีระดับเสียง ที่สูงต่ำแตกต่างไปจากเดิมนะครับ นะครับ มีทั้งหมด ห้า ชนิดนะครับ หนึ่ง นะครับ หนึ่ง เครื่องหมาย sharp นะครับ sharp S H A R P sharp นะครับ sharp เป็นเครื่องหมายที่ใช้กำกับโน้ตเพื่อทำให้ระดับเสียงนะครับ สูงขึ้นจากเดิมนะครับ จากที่ไม่เคยมีเครื่องหมายกำกับอยู่ หนึ่ง เซมิโทนนะครับ หนึ่ง เซมิโทนก็คือสูงขึ้นจากเดิม หลายๆคนจะเรียกว่าครึ่งเสียงนะแต่ผมไม่อยากเรียกครึ่งเสียงเพราะว่ามันไม่ได้เกิดเสียงอะไรขึ้นแบบนั้นนะครับ อยากให้เปลี่ยนเป็นเซมิโทนแล้วกันเรียกเป็นคำทับทับศัพท์ไปก่อนนะครับ ก็คือ สูงขึ้นจากเดิมหนึ่งเซมิโทนนะครับ สำหรับเครื่องหมาย sharp สองครับ เครื่องหมายที่ตรงกันข้ามกันก็คือเครื่องหมายแฟลตนะครับ เครื่องหมายแฟลตจะเป็นเครื่องหมายที่ทำให้เสียงของโน้ตตัวที่ถูกกำกับนั้นนะครับ ต่ำลงจากเดิม หนึ่งเซมิโทนเช่นกันนะครับ เมื่อกี้ได้ทางสูง อันนี้เป็นทางต่ำนะครับหนึ่งเซมิโทนนะครับ ตัวต่อไปครับ เป็นเครื่องหมาย double sharp หมายความว่าไงครับ เครื่องหมาย double sharp เป็นเครื่องหมายที่ทำให้โน้ตนะครับ ที่ถูกกำกับสูงขึ้นจากเดิม หนึ่ง โทนนะครับ ไม่ใช่หนึ่งเซมิโทนละ เป็นหนึ่งโทนนะครับหนึ่งโทนเท่ากับสองเซมิโทนนะครับหนึ่งโทนเท่ากับสองเซมิโทนนะครับ อ่ะตัวต่อไปครับ เดา มี double sharp และต่อไปก็เป็นอะไรครับ เป็น double flat นะครับ double flat เดิม double flat flat เดิมนะครับ เดิมแฟลตทำให้ต่ำลงเท่าไหร่ครับหนึ่งเซมิโทนนะครับ แต่พอเป็น double flat ปุ๊บ ก็ต้องต่ำลงจากเดิมสองเซมิโทนนะครับ หรือหนึ่งโทนนั่นเองนะครับ รูปร่างหน้าตาก็คล้ายๆกัน สังเกตนะครับ ตัว flat นะครับ ตัว flat หรือ double flat ก็ตามแต่นะครับ มันไม่ใช่ตัว B นะครับ มันเป็นสัญลักษณ์เฉพาะนะครับ เป็นคล้ายๆกับ หัวใจผ่าครึ่งแล้วกันนะครับ มีอยู่ครึ่งเดียว ถ้าใครก็ตามเขียนเป็นตัว B นี่ผิดนะครับ รูปร่างหน้าตามันเป็นลักษณะของ อ่าหัวใจผ่าครึ่งนะเป็นตูดแหลมๆครับสังเกตให้ดีนะครับ ลืมบอกไปสำหรับเครื่องหมาย sharp นะครับ เครื่องหมาย sharp เครื่องหมาย sharp ไม่ใช่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะครับ ลืมบอกเมื่อสักครู่นะครับ ขีดตรงลงมาสองเส้น แล้วขีดฉิงเฉียงขึ้นนะครับ เขียนแบบนี้เท่านั้นนะครับ ห้ามเฉียงลงนะครับ หรือห้ามทำเป็นตาราง เอ็กซ์ โอ นะครับ เครื่องหมาย sharp เป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับอ่ะเราไปดูกันต่อนะครับ เครื่องหมายแฟลตตูดแหลมๆนะครับ เครื่องหมาย double sharp ทุกคนโอเคอยู่แล้ว เป็นคล้ายๆกากบาทแล้วกันนะครับ ตัวสุดท้ายครับ ตัวสุดท้าย เครื่องหมายที่ห้าครับ natural natural นะครับ nature แปลว่าธรรมชาติ หมายความว่าไงครับ หมายความว่าเครื่องหมายนี้นะครับ เมื่อกำกับแล้ว จะทำให้โน้ตที่ถูกกำกับเนี่ย กลับไปสู่สภาพเดิมค่าเดิมที่มันเคยเป็น เสมือนไม่เคยถูกเครื่องหมายแปลงเสียงใดกำกับ มันเคยสูงอยู่เท่าไหร่ก็สูงเท่านั้น มันเคยต่ำอยู่เท่าไหร่ก็ต่ำอยู่เท่านั้นนะครับ อันนี้เรียกว่า natural นะครับ natural เนี่ย เวลาเป็นเครื่องหมายแปลงเสียงเนี่ย หลายครั้งเราจะไม่อ่านออกเสียงมันนะครับ เดี๋ยวจะเป็นตัวอย่างให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดูว่าวิธีการอ่านโน้ตที่มีเครื่องหมายแปลงเสียงกำกับเราทำไงครับ เราอ่านชื่อโน้ตก่อนนะครับ อ่านชื่อโน้ตก่อน แล้วตามด้วยชื่อเครื่องหมายแปลงเสียง ระวังนะครับ อย่าไปอ่านชื่อเครื่องหมายแปลงเสียงก่อนแล้วอ่านชื่อโน้ตตาม ทั้งๆที่เวลาเขียนเราเขียนเครื่องหมายแปลงเสียงก่อนก็ตามแต่นะครับ เครื่องหมายแปลงเสียงเขียนด้านหน้าตัวโน้ตนะครับ อย่าไปเขียนข้างหลังนะครับ โดยเราจะอ่านชื่อเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้ เดี๋ยวยกตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่าง เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูนะครับ อันแรกนะครับ อันแรกเดี๋ยวเราลองมาดูกัน นี่นะครับนี่นะสังเกตครับ เครื่องหมายแปลงเสียงเนี่ยจะอยู่ด้านหน้าข้างโน้ต จะอยู่ด้านหน้าของตัวโน้ตเสมอนะครับ เราจะไม่ไว้ที่อื่น เช่น ไปไว้บนหัวโน้ต ไปไว้ข้างล่างโน้ต ข้างหลังโน้ต เราไม่ทำ เครื่องหมายแปลงเสียงจะต้องอยู่ข้างหน้าโน้ต และอยู่ตรงด้วยครับ ไม่ใช่อยู่เฉียงไปข้างบนนิด เฉียงไปข้างล่างหน่อย อยู่ระดับเดียวกันเลย เช่น เห็นไหมครับ ตัวนี้มีขีดอยู่เห็นไหม ถ้ามีขีดยาวมาเราจะเห็นเลยว่าเครื่องหมายแปลงเสียงทับขีดอยู่พอดีเป๊ะนะครับ เราจะไม่เอามันไปไว้ข้างบนไม่โดนขีดหรือข้างล่างไม่โดน เราต้องอยู่ที่เดียวกันกับตัวโน้ตเลยนะครับ อ่ะ เรามาดูกันครับ วิธีการอ่านทำไงครับ เมื่อกี้อย่างที่เราบอกไว้ก็คืออ่านชื่อตัวโน้ตก่อน แล้วตามด้วยชื่อเครื่องหมายแปลงเสียง เราดูนะครับ โน้ตตัวนี้คือตัวอะไรเราอ่านเป็นแล้วนะครับ นับลงจากเครื่องหมายจากกุญแจซอนนะครับ ซอน ฟา มี เร โด แสดงโน้ตตัวนี้คือตัวโดนะครับ โน้ตตัวโด ภาษาอังกฤษคือตัว C ใครที่ไม่เข้าใจนะครับ กลับไปดูอันที่แล้วนะครับ วิธีการอ่านโน้ตนะครับ มีอยู่แล้ว อันนี้ถือว่าอ่านได้แล้วทุกคนนะครับ แล้วเครื่องหมายแปลงเสียงตัวนี้เราเรียกว่าเครื่องหมาย sharp ดังนั้นเวลาเราจะอ่านอ่านไงครับ เราอ่านมันว่าโด sharp หรืออ่านภาษาอังกฤษ C sharp นะครับ เครื่องหมายแปลงเสียงนี้ครับ อ่า ไม่ใช่พูดพูดไป อ่า ต้องบอกว่าโน้ตตัวนี้ต้องอ่านว่าโด sharp หรือ C sharp นั่นเองนะครับ ตามวิธีการอ่านนะครับ อ่ะ ยกตัวอย่างเป็นกุญแจฟาบ้างนะครับ ยกตัวอย่างเป็นกุญแจฟาบ้างนะครับ อ่า ลองมาดูกันนะครับ อันนี้นะครับเป็นกุญแจฟาแล้วนะครับ สังเกต อย่างที่บอกครับ เครื่องหมายแปลงเสียงจะอยู่ข้างหน้าระดับเดียวตัวโน้ตเป๊ะเลยนะครับ ตัวโน้ตตัวนี้อยู่ตรงนี้ เครื่องหมายแปลงเสียงก็อยู่ตรงนี้เท่ากันเลยนะครับ จะไม่ย้ายไปอยู่ทับเส้น แต่จะอยู่ตรงระหว่างเส้นเหมือนกับโน้ตนะครับ ทีนี้วิธีอ่านอ่านการอ่านทำไงครับ ตัวนี้เป็นกุญแจฟาเริ่มนับจากฟาครับ ฟานับลงนะครับ ฟาทับเส้น มี เร โด ที แล้วก็ลา ดังนั้นโน้ตตัวนี้คือตัวลานะครับ ตัวลาภาษาอังกฤษคือตัว A นะครับ เครื่องหมายแปลงเสียงตัวนี้อ่านว่า double flat นะครับ ดังนั้นเวลาเราอ่านเสียงตัวนี้ก็คือ ลา double flat หรือ A double flat แค่นั้นเองนะครับ วิธีการอ่านโน้ตพวกนี้ไม่ยากนะครับ อ่านชื่อตัวโน้ตก่อน และตามด้วยชื่อเครื่องหมายแปลงเสียงนะครับ ทีนี้มันจะมีข้อยกเว้นอยู่นิดหนึ่งสำหรับ การอ่านโน้ตที่มีเครื่องหมายแปลงเสียงบางตัว เช่น เช่น natural นะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องอ่านชื่อเครื่องหมาย natural นะครับ เช่น สมมติว่าตัวลาตัวนี้แล้วมีเครื่องหมาย natural เราอาจจะเรียกมันว่าลาเฉยๆก็ได้ หรือ A เฉยเราไม่ต้องเรียกว่า A natural หรือลา natural มันไม่จำเป็นนะครับ ถามว่าเรียกได้ไหม เรียกได้ แต่จริงๆไม่ต้องเรียกเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันกลับไปสู่ค่าเดิมของมันยังไงมันก็คือตัวลานะครับ จะมีเครื่องหมายแปลงเสียงที่ไม่มีประโยชน์ ไม่ใช่ไม่มีประโยชน์ต้องบอกว่ามีเครื่องหมายแปลงเสียงที่เป็น natural ที่บอกว่ากลับมาสู่ค่าเดิม เราไม่เรียกชื่อมันทุกคนก็เข้าใจเป็นลาเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเครื่องหมาย natural เนี่ยเราไม่อ่านออกเสียงมันก็ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับมีเท่านี้จริงๆนะครับ มันเป็นพื้นเนื้อหาที่เป็นพื้นฐานต่อมาจากการอ่านโน้ตแล้วมาอ่านโน้ตที่มีเครื่องหมายแปลงเสียงเท่านั้นเองนะครับ ขอบคุณมากครับผม